บดีทุกคนยินดีตอนทับทุกคนเขาซูซอนอูลองซานเด้อเบงเินมมเองเห็นมงสกุลมาตัดพักกันบุพมือไหกบดีจักมือตัดพักเอาไปกินเกี่ยวเขามือนบมีเงินแห้งบบดีเนาะ โบนเงินโบดีจักหน่อยแหละโบดีจักมืออีกโบดีจักมือเงินกับโบดีสุขภาพกับโบดีแล้วบ้แม่มือมือดีแลยเจ็บปวดอ่อนแอบอ้าวโฆษณามักแต่งนู่นนี่ละเอ็ดเดิมพนัเอาสั่างเขางามขนาดเอออยู่ยันหยุ่นกัดเอาห่มแก้วกับนันบอ ยานุ่งกัดระบบพิมเอนนอนนี่นะบยอมนอนเนี่ยเมือปดาวตายอืมน่ะเอเดอร์เอเดอร์จะไม่ได้คัดเนาะเอ้เอ้อ้า คุณนะไปใส่ลาบนี่ไปใส่ลาบนี้เบิ้งดูเบื้องสักคนเากเบิ้งสักคุก็ได้เ้าเบิ้งะกกเบิ้งระกาต้องเบ้าน้ำกันบริเวณเออเห็นรย่างนี้มาเบิ้งนางเอกนี่อกนางเนางเอกไล่ซเมาฟองเป็นพระเอกใตัวเ้อเด้ผฟองในจุ่มอยู่มือสวยนี่ ออมาเอตรียมเียจะไปย่างเดันเบลวันรถดีทางเดียวกันไปด้วยกันนะพัในสร้างนี้นี้โเงหาเงินใจขาสร้างดีจะบทบทคิปบ้าน้บวมีเงินใจขาสร้างดิช่วยๆกันดีเขาเขาก็่วยก็เอาแห้งส่วยสินะเอาแห้งส่วยพ่อสินะ พ่อก็เอาลงเฟซโอ้หมอนี้มาอันน่ะมาเฮ็ดตู้ปอน่ะมาเฮ็ดตู้อยู่นี่เด้อเป้าหมูน่าคือพ่อฟังเป้าแบบเป็นเสียงเอกลักษณ์แล้วไปอัดมาไว้ใส่คลิปโดยเฉพาะเนาะแต่อุค่ามันมักฟังมาได้เสียงแครนนะมักฟังเสียงเกาะอุคำมักฟีเป้าอันน่ะมักเสียงคุยคุยพอโอยก็ได้ฟังเขาไหนตาเสียบเข่าเสียบเข่าเว้ อันเพราะฟอกเป้าเป็นเพลงได้เลยวะเออเพลงได้เออเพลงครับเพลงซำเนื้ออะไได้หมดนะได้เพื่อเออเป้าครับโอ้โหบัดรบัดรไอ้แนนบริลเหล่าแคนมาเลยเดี๋ยวซี้ซื้อของมาให้แก้มโอ้เสียดายตุ่บบุลเล่อหนะโอ้เสียดายดีเนาะหวยเอออื่นมาห่งบุ๊มเป็นว่าอันเมตูนังตังเวาสิ่เมตูนังก่อนเมตูนเสียบปุ๊บของพี่กับเสาปั๊บที่จริงพ่อนี่มันมันมีขู่เหียนเลยนะอ๋อเหียน เป้าซิ and ้นบอลลังซิงบอลลังกรบอลนะคือเพ่งไปสาไปฝึกยตัเองไปไปซูเปอร์ฮันเดดไปหรือว่าไปเป่าแขนได้ไปไม่หมดหนีบอ่ไปไม่หมดหนีบอันนี้บูบาเลยเนาะสารกแกลเป็นเดูกันมูกันไม่จันเียวเียวกันดิเขาซื้อแขนเนาะซื้อแขนซื้อกองซื้อเส้นซื้อซิงไม่เด็อือ มุดลานตายพอเออบบเมนอ่นมือบุญบังไฟบบเม,ม,ม,มนเั่านนะพ่อฟ้องเ่ยวะเนาะเป่าอยู่รนไทยนะเนาะแต่มันมันตายสองลูกแต่พอเ็ดปเป้นม่วนอ่อกันเห็นยูเหมือนผู้เป่าเคียนแต่โบฮู้เป็นผู้ใดพอดหนหนอ่อฟ้องนี่เนาะเออภาพเข้ามาเลยวะน,น,นี่เฮ็ดอ่านาะเสิร์ฟแล้วทำท่าท่าเด้าหันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเออ หาก็ขึ้นออกนี่นี่แกงแข็งงแบงมันมีพร้อมมีนี้อันมือกองหนาหืมนักห้องอ่ไอ้สิงเปียฮั้นนี่นะเอาแต่ซดตลอดได้ไอ้หล่อนหืมที่ไหนเปียนไหนอู้คขึ้นที่ไหนเอาเข้าไปนั่งหองอืมเป่าโค้ปเป่าแขนเหรอเวลาเป่าไปไว้นึ่งเราต้องต้องอันน่ะต้องกลับมาในนึงเดี๋ยวขี้มันบุทันห้องไปก่อนออกกองเง้ยขาวหอมนี่เวลาเอาไปต้องเอาไปหลายๆเด้อทุกคนมันยอดนะมันยอดซนนี้นี่ซพูดกี่ผู้เดียวกับเมื่อไร ขับเดี่ยวขมอันไผ่สิไปดงอื่นมีแต่ใชเหานี่ะบ่เมีนาฮัเีนเฮาฮัทระบ่บ่มีแต่ว่าเขามีนากับไปคิดอย่างกติบ่เขารอบเขารอบอ่ะเล่นกรกมือเส้าเฮียมมันไปกับเส้าเฮียมแต่ว่าเป้าครับงื้มนี้ตู้อยากปิ่นครับ คันว่าจำเน่าเชื่อเออจำเน่าไปดูดมีมันนั่น้าคันคันพอฟองมามันต้องมีคนมันต้องมีนักห้องไดชเป่าแขนเปิดละลาบมีนักห้องกับผู้อยากมวนไปไหนก็ขูดเน้สักขูนหนักห้องแต่ต่ออย่างน้อยลาได้ใหญ่มากแขนแดงหนักห้องก็ได้กันัห้องไปเลยเฮ็ดคือให้แม่จันเล่าอันวีรกรรมสกครูให้ฟังแม่ไปโรงเรียนปึ้มปื้มเขียนหนังสือมีแต่เขียนเพลงใช่แต่เพลงเพลงแต่สักขูนจะฮองตะกี้เพลงอัน เพลงห้องตะกี้เป็นเพลงอันเพลงพุ่มพวงค่ะนะเออไอสีพุ่มพวงวันนี้เออเอาตัวนอนละมาเอาซะละเี๋ยวนี้องเดยวผมไม่รู้ตาเัาปั๊นยาวมันบเดียวนี้ห้องบวได้เพลงอะไรเพลงพุ่มพวงตะบุนมากยังจื่อได้บวชมุ่งเสื้ออะไหลายท้านจือก่อเที่ยงเออบวมีแล้วอยู่ืมเจ้าคนละเป็นเนี่ย กะกี้่ไมอเพลงุมวนีกัมากเพลงแม่อ๋อยกตัวอย่างสักเพลงซื้อเพลงออลว้าเอุ้มวงเาซื้อเพลงกนอยางบุรเอาเอาเนื้อเนื้อห้องหนึ่งเนาะเพลงพุ่มพวงกับไล่เพลงกัน เดือหักพี่กลับมาลาพี่นั้นเข้ามาเดื้อไอ้เนินอเตาปากน้องบ้างเด้อเออเห็นี่บออโบหูซื้อเพลงแต่หูห้องอันนั้นนี่นี่ซื้อเพราะว่ามันมันโดนแล้วเดาะเขาก็บโบได้อ้าวตะกี้จะไปฝังอยู่กับเด้อตะกี้มันมีปึ้มก่อปึ้มกระเซเออเทพก่ออันนั้นผู้เดือซื้อปึ้มเพ่งอันสมัยตะกี้มาเอจันเดี๋ยวพอจอยด้วยพอจอยก็มีปัดคำพีไม่ได้ปึ้มพอจอยนะแต่ว่าเสียแล้ว ของไอ้นี่มันปออันนั้นก็มีปึ้มกับตะกี้ปันคัมพีเลยนังสือนังสื้อบริษัทปึ้มหัวบังเลื่องเครื่องเครื่องปึ้มอันเดิมมีปึ้มอันอัลบั้มลาบานูนของตะกี้มีโปเตโต้มีอันเอีกซ์อันเพิ่นมากขนาอันตามสไตล์อะไรเนาะเอามาละกันดีดไปดีดมาละกันต้นแต่งเพลงมาดูบอกต้นไปจับอันกระดาษอันเชียอันเชียซองยามาละกันอ่ะไอ้นี่เลี้วไอ้ดีป้อ อ้นี่เลี้วแล้วไอ้นี่เลี้วแล้วถ้าอันแต่งเพลงพอาะสร้างวันทีนะแต่งเพลงนะไวบวายใบวไวแล้วไอ้นี่ก็ดีเราตนกับห้องต้นแต่งเพลงมาต้นเออโอเคเนี่ยเอาเชียร์กระดาษนั่นมาแล้วก็เคียนได้ละมาได้ง่ายก็ได้ต้นแต่งเพลงใช้เวลาเออไอ้นี่ฮันเป็นซาลาคือแบบความเขาเออนัเดี๋ยววา มีความสามารถแต่บกกาแสดงออกไอ้นี่ฮะนะเป็นคนที่แบบว่าเดินตีกลิ้นได้กีตาร์นะกลิ้นได้เตะต้อก็เป็นเตะบานก็เป็นเลี้ยงหัวสนก็ได้เอานู้อวายก็เป็นเอาเนื้หวายก็เป็นเฮ็ดปืนก็เป็นคือความสามารถนี่รอบด้านแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โบมีแล้วแม่โบมีความกล้าแสดงออกเออบ่ๆนั่นเรา่อเย็ดหน้าก่อน ใครนี่พอฟอง้ฟองห็่หน้าเป็นบอกหน้าดำปลาตาเหอกตัวเห็นเธอไมหน้าดำปลาอยากได้เวยอยากได้อันนึงเวไมปหเาอาไปดำปลาสร้างมปาไือขาคนอื่นตายสราง่าไปดำปลาไปถือขาคนอื่นโอ้ตัน้อยตน้อยไปดำปลาตลอดก็นากากกมีละเห็นปลาเห็นปลาปลาเหงปลาไขแยงไปง ลอยดูดิวดิกนะโอ้ยคาใจดิขี่อนปืนเด้สิอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกรดำก็ได้โอ้ยสมัยปอซี่ยังไปอันไหนเก็้นยอ่ืมนี่เราเฝ้าอยู่แต่ว่าสกุณไม่ค่อยไปแล้วฟีซ่าผ่พนละอยากให้ยืซื้อไม่อยากให้ไป สกุลบ่ห้ไปแล้วสกุลมาโอ้ไปจะด้พอยจอยนปด้มนข้าคันังนี่มันขึ้นมาหมดนี่ทุกคนเลยบอเพอว่าเลยนี่นะปแหงที่กินเลยนี่มุแหงทง่มาการหอยอีกก่อนสังเกบนน้าข่อยซื้อนั้นมาแล้วน่ะได้อู้ปากระสกุลอายุเจ้ห้วมันกำลังมาน่ะสกุลเจ้ห้ยม่มันสิมันสิบบมาแล้วแล้วก็มันมานานเนี่ยสกุลมาเข้าในตอนแรกมันออกมาจากนี่ ออกมาจาักฟูมนี่เมื่อคืนนี้อู้ม,มาสังเกตเบิ่งมันมันก็นมีเมื่อคืนนี้มีข้อยฆ่าได้บแกบหลายตัวเผื่อจะขูดมาตอนไหนอ้าวตอนเจ้าก็มีหนาเฮ็ดคลิปพันที้ว<า>่าอ,อู้หข่อยเซน้ำอันนั้นไว้เพราะว่าชีไปซื้ออันอันบางสิ่งในมืน่อนี้บุรีไปซื้อลืมเลยเอออันซิลิโคโนนั่นมันไปไหนละ่ะวันนี้วันที่สี่จะได้เจาจักบัตบ่ ใส่เพราะเอาใส่ใส uh ่แต่ว่ามันฮอนฮอนแล้ววันนี้มันเปื่อยอยู่อืมแต่มันเปื่อยแต่ว่ามันกระติดไปแล้วจะกระใส่ไปเลยแล้วมเนบอเมื่อสักวะใส่ไปทางเนึ่งบ้านเมื่อเส่แต่น้อยเดียวไปซอกเดียวนึงละเพราะราคาสี่ก้อนแล้ววับเลยป่ะนี่ยเออเพราะว่าจะให้สี่มันลงไปตามห้องที่มันแตกแห้งนะมันเป็นน้ำดิโอปล่อยน้ำแล้วอืม มาไลาไล่เดี uh, ๋ฮ้ยไอ้หอกเผ่วถูกเมื่อูกยางอืมไปซื้อตลาดนี่มัจะกินดิด้อยู่นี่เนาะโอ้ขำเเวเนาะไ้กินดดอยว่าสันพูน่าไป่้าซ้พูน่าเจ้า่นี้เะมื่กีน่ะไปฟังคลิปืังคืนเด้อ

หดบอกเอากระเทะจะหดหน่อย,อยหวพดสองบอัวจุ่มกันปะนี่สองบอัวมันกนระบุพอกินโอ้ักาศหน้านี่คันออกนี่สุดยอดเลยนี่คันโป่งขึ้นงาน ร้องไห้ค่ะทำไมนอนะพุทักอเเวลาดก่ไ่ีามทีพุดเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้สุดนี้ชิบว่าให้หดได้โหดจักอย่างเออมเอเห้ออไอเียไม่เอาิติกิกบน้องต้อาเหตุแทงหมงา้มพดยเสียผมสักกี่แทงเลย ท่อเนี่มาใสเลรลูกก็เอาน้ำมาพุทธลงใหับใส่หัวมันพู่เรเลยเค่อง่อไดก็ไอเดียยเนี่ยอีกคนอีกคนนะมันมีเครื่องตัดหัวชิดมให้มันูจะเดินยาวพเอาแบบนี้ค่ะกไปใดีกว่าซื้มา

ใจให้เดอ้อพี่ซมวเ้อมันมืออง่เรีบอกมอัมันลยห็้มเดยัฮะพ้าวมักแต่งขึ้นข้ามักแต่งอันพ่อฟองคิดว่าอันข้างดั้งัวเจียว่ะ

บริบริจาคเดีุกว่าองมือเราเสียดีละเวราระไดเี่ยตอาปาเยว่าได้เนาะาอไนักพอนผักพรนหรือมือก่าาเกาไปนอนขึ้นเช้ามาตั้งันกับเหาบริเทแห้งตัวน้เลย่อเนาะ เฮาเดียอดลก็ว่ต้งคือเฮอันาลังกายนี่แะม่ากันแค่กันม้วนอาท้เอาแม่ได้วาดอีกแล้วแม่ผักคมนี่แม่ต้องได้วาดอีกละแมดนามไปตาน่ซอไปนี่นี่ไปที่ส่าตาตะมายตะมือกน่ะเีไลไม่ยเดียไปดไม้อีก

เสียงจะสตินนีพอนี่ดังกากๆเลยพอนดมาจบปร,ริญญาตีบูมีเวียกเฮ็ดเนาะแม่จนันนี่อ่านจบตรมอสอหมจบมอซ่องซ้ำเวียกเฮ็ดบอกไก่ลายเฮ็ดหมด,ดมือกับโ,โบแล้วโลกงานงานไปคันน็ดนันไปพัดนั้นน,นะคุกเนาะ อันแจะมีเวลากลกาตอยู่เดียกนอากอาิจะมีเวลากับกมนแล้ามนคักค้างได้กินออกไก่น่ะออกไก่แล้วพักเขาเย็นกลับนะเขามาก เ็อ,อกไก่ใส่เจ้าส้มอืมพวกตอนเช้าแล้วเป็นอไก่เราเลยเนาะอาจารย์เราจะกลับไปเรียนเรียนตะกี้ตะกี้นี่คันเกี่ยวเข้าที่ได้ไปนอนหนาเลยเนาะ พี uh ่โมบอกว่าตัมันยังบนนอนพี่โมก็ตัยังบนนอนเลยเห็นบอกสกุลตะกี้เป็นนะมันมืดได้ติเนาะเด็กน้อยก็เลยอะโบโบขี้ให้โบงอแงอะไรเนาะมันโบเห็นอันเดียวมันโบเห็ดแต่มันมืดเนาะอันนี้มันเห็นเดียวอันนี้มันแจ้งมาอันเดียวมันโบยักนอนแบบเนี้โอ้นี่อยู่ละแต่งมือสวยมือสวยได้อ๋อตัวเรามักนอนวานนี้ จะไปอาบน้ำก็เฮ้ยพิกันอ,อีกอาบน้ำนี่ค่ะนอนอันนี้สช้ผู้จัดการบอกอยากนอนเนาะเดี๋ยวมูนอนแล้วมูไปา <c oughs> อาบนา้ำเว้ย <c oughs> พอละที่ <c oughs> โอ้บพอได้สกูณยอบเทเธอเลยยอบเทเท <c oughs> ก่อนจงมาเอาพักครัน ขิ้นตะเล,เล็กแล้วจมาเอาผักอืมกาดกาดขี้วนเกง่งโอ้ออกละยางกลับไปกลับมาเ่บนันเท่าเดยหันาห ก็ไปกินข้างทห้ก็ละ่ะบางนามบรรยากาศด้านล่างทุกคนวิวภูเขา คุณผู้จักกันบ่นนะคันคนนี้หมกบวบอ่ะไปซื้อปินทองเอาปวกกเนาะสกุลเนาะปิ่นทอไูก่อกอปนาิจอไปชอบเาไว้เถอะอีนาเอาก็มีแล้วน้ะมีแต่เนาะเมีตัวเหว่าจงเ็ดแนวเยสกุนปีนานี่เสียิทอกเอาแล้วเสียเสื้อถเย็นไปเน่เขาว่าเส้เยนมันบา ขาฟองวะิ่นเอินเผลอคลิปท้ายเมื่อวานนี้ทุกคนหา่านกระดาปิดคลิปเมื่อน,นี้พอจ้อยแปลงอันจักส่วนโตวยย้อยไปเกี่ยวเข้าเด้อทุกคนเดออันนี้แมนอันออตโต้กำลังนอนอยู่นี่อันนี้ออตโต้ได้เดือนป่ายเล้วทุกคนเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเดอลาทุกคนไปก่อนออตโต้กินนมแล้วก็น,นอนละ อย่าคัดในหนึ่งมือนิ